มงคลสามสิบแปดบทที่สามสิบสามเห็นอริยสัจ อริยสัจ อาริยสักกา เป็นคำสอนหลักในพระพุทธศาสนาหมายถึง ความจริงอันประเสริฐ สี่ประการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและทรงแสดงไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการดับทุกข์และบรรลุธรรม อริยสัจสี่ประการมีดังนี้ หนึ่ง ทุกข์ความทุกข์ ความจริงที่ว่าชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งทุกข์ทางกายและใจเช่นการเกิดแก่เจ็บตายความเศร้าโศกความผิดหวังการพลัดพรากจากสิ่งที่รักการพบเจอสิ่งที่ไม่ปรารถนาและการไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการการเข้าใจความทุกข์เป็นขั้นตอนแรกในการแก้ปัญหา สอง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ความจริงที่ว่าความทุกข์มีสาเหตุมาจากตัณหา ความอยาก เช่นอยากได้อยากเป็นอยากไม่เป็นอยากหลุดพ้นตัณหานี้เป็นตัวการที่ทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ สาม นิโรธ ความดับทุกข์ ความจริงที่ว่าความทุกข์สามารถดับได้ด้วยการละตัณหาและกิเลสการบรรลุนิพพานคือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง สี่ มรรคทางดับทุกข์ ความจริงที่ว่ามีทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ได้แก่มรรคมีองค์แปดซึ่งประกอบด้วยหนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ พยายามชอบ เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ การเห็นอริยสัจคืออย่างไร การเห็นอริยสัจคือการเข้าใจความจริงทั้งสี่ประการนี้อย่างลึกซึ้งและนำไปปฏิบัติจนสามารถดับทุกข์ได้ การเห็นอริยสัจไม่ใช่เพียงการท่องจำหรือเข้าใจทางทฤษฎี แต่ต้องปฏิบัติจนเกิดปัญญาและรู้แจ้งด้วยตนเอง ขั้นตอนการเห็นอริยสัจ หนึ่ง รู้ว่าทุกข์คืออะไร สอง รู้สาเหตุของทุกข์ สาม รู้ว่าทุกข์สามารถดับได้ สี่ รู้ทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ การเห็นอริยสัจจึงเป็นหนทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์และบรรลุธรรมในพระพุทธศาสนา การทำให้เห็นอริยสัจ อริยสัจสี่ เป็นกระบวนการในการเข้าใจและปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เพื่อนำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ อริยสัจสี่ประกอบด้วย หนึ่ง ทุกข์ความทุกข์ การเข้าใจว่าความทุกข์มีอยู่จริงในชีวิต เช่นความเกิดความแก่ความเจ็บป่วยความตายการพลัดพรากจากสิ่งที่รักการประสบกับสิ่งที่ไม่ปรารถนาและการไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ สอง สมุทัย เหตุแห่งความทุกข์ การเข้าใจว่าความทุกข์เกิดจากตัณหา ความอยากที่ไม่รู้จบเช่นความอยากได้ความอยากเป็นความอยากไม่เป็น สาม นิโรธ ความดับทุกข์ การเข้าใจว่าความทุกข์สามารถดับได้ด้วยการละตัณหา และการเข้าถึงสภาวะที่ปราศจากความทุกข์ นิพพาน สี่ มรรคทางแห่งการดับทุกข์ การเข้าใจและปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นทางสายกลางที่นำไปสู่การดับทุกข์ ได้แก่สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ วิธีการทำให้เห็นอริยสัจ หนึ่ง การศึกษาธรรมะ ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับอริยสัจสี่และมรรคมีองค์แปด สอง การปฏิบัติธรรม นำหลักธรรมมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เช่นการฝึกสติการเจริญสมาธิและการปฏิบัติตามศีลสาม การใคร่ครวญและวิปัสสนา ใช้การใคร่ครวญและวิปัสสนาเพื่อเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์และวิธีดับทุกข์สี่ การฝึกจิต ฝึกจิตให้มีสติและปัญญาเพื่อให้สามารถเห็นความจริงของชีวิตและหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ การทำให้เห็นอริยสัจต้องอาศัยความเพียรพยายามและการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดปัญญาและความเข้าใจที่ลึกซึ้งในธรรมะ